สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับ มาครับพี่น้อง กินมาม่ากันครับพี่น้องวันนี้ครับ กินมาม่ารอบดึกครับผมนะครับ มาเด้อพี่น้องสุภูทุกคนนะครับเด้อมาครับ กินมาม่าน้ำกันครับพี่น้อง อืม กินไปตดไปพี่น้อง อืม ว้า ฮ้อนครับ นี่พี่น้องกินมาม่าต้องมีพริกครับพี่น้อง นี่ครับกินดาแดงนะครับ มีพริกกับกะปิพี่น้อง ของแท้ด้วยเลยครับ อืม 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 มีแต่ลูกเบลอเบลอเลยนะครับพริกมีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้องเลย เลือกว่าได้ครับ แซ่บคักพี่น้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอถ่ายถ่ายรูปนะครับพี่น้องครับ อ่า โอ้ยเผ็ด มื้อนี้ก็สิจบคลิปซ้ำนี้ครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมือน้ำครับพี่น้อง ฝากขอเบิ่งขอชมมาน้ำเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ ลาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ